ก้องห้วยไร่ สิบสี่ ปีก่อนค่ะ หนุ่มก้องห้วยไร่นั้นเป็นนักร้องลูกทุ่งชื่อดังออกมาพูดถึงความกระอักกระอ่วนในใจ เมื่อ สิบสี่ ปีก่อนที่หนุ่มก้องเขาได้เข้าเรียนในกรุงเทพมหานครค่ะ ถูกมองว่าแค่เกิดมาเป็นคนอีสานก็เป็นรองไปแล้ว โดยก้องบอกว่า สิบสี่ ปีก่อนนั้นก้องเข้ามาเรียนในกรุงเทพ การจะพูดภาษาถิ่นเนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกว่าด้อยค่า ภาพจำของคนอีสานคือคนใช้แรงงาน ถูกถ่ายทอดมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าผ่านสื่อต่างๆ คนอีสานนั้นก็มีบทเพลงในภาพยนตร์ในบทบาทภาพยนตร์และละครคือการเป็นคนรับใช้ คนขับรถ คนใช้แรงงาน ภาพจำของคนอีสาน คือเป็นกลุ่มคนที่ไว้รองรับคำสั่งและให้บริการ การจะพูดหรือแสดงตัวเป็นคนอีสานต้องระวังตัวมาก เพราะนี่คือเรื่องจริงที่เกิดกับตัวของหนุ่มก้องเอง ซึ่งหนุ่มก้องเองถึงกับตั้งคำถามว่าทำไมถิ่นกำเนิดถึงมีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตได้ขนาดนี้ ใครเป็นคนกำหนดให้เป็นแบบนี้และจะต้องแก้ไขอย่างไร เพราะลูกของตนคงไม่ต่างจากตนที่ต้องดิ้นรนเข้ามาทำงานในเมือง ซึ่งนั่นคือความคิดของหนุ่มก้องในตอนนั้นค่ะ จนเวลาล่วงเลยมาหลายคนเห็นว่าภาษาอีสานเป็นภาษาที่สวยงาม เห็นได้จากทั้งสื่อและเพลง ภาพยนตร์เป็นกลุ่มที่มีบทบาททางสังคม เรียกได้ว่าทุกอย่างเริ่มมีสิทธิและเสรีภาพเท่าเทียมกัน ทุกวันนี้เองเนี่ยก็มีอะไรที่หลายอย่างเปลี่ยนไป หนุ่มก็บอกว่าอย่าปล่อยให้ความเชื่อแบบนั้นอยู่กับเรา อยู่กับสังคมของเราต่อไปนานๆ หนึ่งคนมีหนึ่งชีวิตเท่าเทียมกัน หนึ่งคนมีเกียรติและศักดิ์ศรีเท่าเทียมกัน ทุกคนบนโลกเป็นสิ่งที่มีชีวิตที่มีเกิดแก่เจ็บตายไม่ต่างกัน ความเท่าเทียมกันควรบังเกิดบนโลกใบนี้ครับ จะเป็นยังไงมาชมกันค่ะ